สวัสดีจ้าทุกคน อย่าตกใจเด้อ ป้ายาได้หมวกใหม่ หมวกกันแดด <laughs> หมวกกันแดดว่าซั่น เอ้า มันเป็นโบ มันเป็นหมวกกันแดดได้ เรามาดัดแปลงเอาเนาะ วันนี้จะมาเอาหน่อไม้ เห็นไหม เนี่ย กินทันไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่หน่อเฉพาะตรงนี้นะ ห้า หก เจ็ด แปด พุ้น ฝั่งนู้นอีก เก้า ไปอยู่ในกอนั่นอีก โอ้โห บัดเวลาเขาได้ออกทุกคน ออกเยอะมาก เดี๋ยวป้ายาจะเอาแค่สองหน่อ หน่อนี้ก็หน่อนี้เนาะ ไปก่อนวันนี้ ไปแกงกินก่อน มา หน่อนี้จะตัดยังไงได้ ถ้าตัดไม่ได้จะให้พ่อบ้านตัดเด้อ เพราะว่าเขาอยู่ในกอ ไม่ได้เอาเสียมมา ป้ายาไม่ชอบอย่างหนึ่งหน่อไม้น่ะ เขาชอบออกพิเรนพิเรนในกอเนาะ ไอ้ทางนอกมีให้ออกไม่ออกเด้ เป็นยังไง ฮะ เป็นยังไง บอกหน่อยสิ มึงทะเลาะกับหน่อไม้เหรอคะนี่ จะได้ไหมล่ะ อุ้ย ตัดสูงไม่ได้ พ่อบ้านก็จะให้ตัดสูง มันตัดสูงแล้วมันแตกตามมา มันออก ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น พยายามต่อไป โอ้ย แล้วหน่อเขาก็ใหญ่ๆ เด้ทุกคน โอ้ เดี๋ยวก่อนเด้อ มันจึงหายากอะไรเนาะ ไม่ใช่หรอก ถ้าเราตัดสูงอะ มันก็จะออกแหนงเยอะแยะ ชอบตัดต่ำๆ นี่แหละ อ่ะ พอแล้วไป คราวนี้เราจะไปเอาใบแมงลัก ก็ยอดบวบในสวนผักเรา ไป มา ทีนี้เราจะมาตัดแมงลักกัน อันเนี้ยป้ายาว่าจะตัดออก ไม่ได้ตัดออก เอาไว้ก่อน เพราะว่าเขาเริ่มแก่แล้ว เราจะเอาไว้พันธุ์เขาเนาะ อันนี้เราก็ตัดออกไปเลย ไม่งั้นป้ายาก็ตัดแต่งไปแล้ว แต่ว่าตอนนี้เอาไว้พันธุ์เขาก่อน ตัดออกไปจ้า ของเราเอง เดี๋ยวเราจะไปเอายอดบวบด้วย แมงลักไม่ต้องใส่เยอะ เดี๋ยวพอเราให้เขาแก่แล้ว เดี๋ยวป้ายามาตัดแต่งใหม่เนาะ แมงลักไม่ค่อยงาม ปลูกก็ค่อนข้างยากด้วย แต่อันนั้นงาม โหระพาน่ะ ไป เดี๋ยวเราจะไปตัดยอดบวบต่อ เก็บยอดบวบ ยอดบวบเราก็ออกเยอะๆ เดี๋ยวเวลาโดนฝนเนาะ ลูกก็กินไม่ทันทุกคนเอ้ย พูดนะ <laughs> เดี๋ยวก่อนเด้อ เดี๋ยวป้ายาจะให้ดูบวบ ดู กินไม่ทัน เราดูลูกเขา เนี่ย <laughs> กินไม่ทันแล้ว <laughs> พอมาเห็นอีกที ปะโถ <laughs> ใหญ่ ใหญ่ ดูนะ นู่นลูกหนึ่ง นู่นลูกหนึ่ง สามลูก อันแก่ออกก่อนนะ เก็บออกไว้แล้วนะลูกหนึ่งอะ เออ บัดทีนี้เราก็จะจ่งอะไร เราเก็บฮอดยอดเขาต้องไปใส่แกงหน่อไม้ บัดทีนี้ <laughs> โอ้ <laughs> ไป ได้แล้ว บัดทีนี้เราจะไปนู่นกัน ไปตัดใบชะอม <laughs> มีทุกอย่างเด้อ ไปเอาผักโขมต่อ ไป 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 ร้อน ต่อจ้า ต่อจ้า เก็บผักชะอมจ้า ของเรามีทุกอย่าง ปลูกเองหมดแหละ เนาะ แค่ของกินนี่ ปลูกอย่างละต้นสองต้นก็ได้กินแล้ว ไม่ต้องซื้อเขา ทุกคนเอ้ย ได้กินก็ว่าได้กิน ไม่ได้กินก็จั่งปลูกใหม่ จะค่อยยากอะไรเนาะ เห็นไหมเนี่ย พอเขาโดนฝนดู งามงามยอด งามเอาว่าเอาเหลือ เห็นคนขี้ฮ้ายอย่างนี้ก็ปลูกผักได้กินเด้อ <laughs> สิคุยสักหน่อยดอก อันนี้บ่แม่นป้ายาปลูก พ่อบ้านปลูก แต่เขามีหนามแหม หนามปัก ตัดออกเลยเนาะ เนี่ยสูงโพด เดี๋ยวป้ายาจะฟันตรงนี้ออกอีกก่อนเด้อ เพื่อที่จะให้เขาต่ำ เก็บไม่ถึง สูงโพดโพ ไม่ใช่ว่าป้ายาเตี้ยเด้ ชะอมมันสูงโพดโพ บ่เอาดอก ยอดบักอึสิไว้กินหมาก สิบ้าแล้ว บักอึมันได้นั่นน่ะ <laughs> บักอึเฮาแหละ เอาไว้นี่แหละ อันนี้พอแค่นี้แหละ เพราะว่าเดี๋ยวจะให้พ่อบ้านมาตัด ป้ายาตัดไม่ถึง มันมีหนาม มันไม่ใช่ชะอมไร้หนามเด้ อันนี้ชะอมโบราณเฮานะ หนามมันเยอะเนี่ย หนามเยอะแล้วพอดี โอ้ หนามผักชะอม นี่ ได้แล้ว จะให้ดูนี่ ได้พอกำพุ่นนี่ทุกคน กำตลาดหนึ่งนี่ก็ นี่ ได้แล้วเห็นไหม ปลูกเอง นี่ มียอดบวบ ใส่ยอดบวบจักหน่อย แมงลัก เหี่ยวเลยเห็นไหม ใครบอกให้มาเอาผักแดดๆ เนาะ พวกนี้ นี่ เห็นไหม นี่ผักเรา กับจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้เด้อเนาะจ้าเนาะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆ เด้อจ้า ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย บัวแดง บัวแดง <laughs> โอ้ย มีกระเจียวด้วย